สวัสดีครับมาพบกับผมในช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับ นิยายเรื่อง สัประยุทธ์ทะลุฟ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นในตอนบทที่2นะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับบทที่2ตอนนี้จะมีชื่อว่าอัคคีฟ้า3จำแลงนะครับเรื่องราวจะเป็นเช่นไรไป ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วนะครับก็คือเซี่ยวเหยียน กลั่นยาที่เย่าเหลาให้มานะครับก็จน เขาเรียกอะไรอะ ทำให้สารตกค้าง ออกไปนะครับตอนนี้ก็ทำให้เลื่อนระดับก็มาลุ้นกันว่าเซี่ยวเหยียนเราจะ ทะลุระดับใดได้นะครับก็ไปฟังกันต่อเลยครับ Let's go กลางถ้ำหลังเสียงครางสองเสียงอันเหนือความคาดหมายเดิมทีเย่าเหลาเข้าใจว่าเซี่ยวเหยียนจะอาศัยสภาวะสุดยอดนี้ทะลุทะลวงต่อเนื่องขึ้นไปอีกหนึ่งดาว ตรงข้ามกับค่อยๆผ่อนจังหวะลมหายใจช้าลงเริ่มการหล่อหลอมพลังงานที่ทบทวีขึ้นฉับพลันนี้ เย่าเหลามองดูหนุ่มน้อยที่มีใบหน้านวลผ่องดุจหยกอย่างครุ่นคิดพลันกระจ่างแจ้งผงกศีรษะอย่างปลาบปลื้ม เผชิญกับขุมพลังเช่นนี้กับยังสามารถรักษาจิตเดิมแท้ไว้ได้ไม่ละโมบไม่พยองรู้จักพอเพียงไม่เลวไม่เลว คำว่าไม่เลวสองครั้งซ้อนพอจะมองออกถึงความชื่นชมของเย่าเหลาที่มีต่อพฤติการของเซี่ยวเหยียนในครั้งนี้ แม้ว่าเซี่ยวเหยียนยังจะสามารถทะลุถึงระดับมหาคุรยุทธ์4ดาวได้แต่การฝึกยานอย่างไรก็ตาม มิใช่เรื่องจะสำเร็จในก้าวเดียววันนี้พลังฝีมือเลื่อนขึ้น2ดาวซ้อนก็ทำให้เซี่ยวเหยียน ยากจะควบคุมสถานการณ์ของตัวเองแล้ว หากจะเลื่อนขึ้นอีกเกรงว่าปราณที่เปล่ากลวงในกายนั้นอาจจะกลายเป็นอุปสรรคใหญ่ ในการเลื่อนระดับในครั้งหน้าของเขา คนผู้หนึ่งที่สภาพในกายเลื่อนลอยและจัดสรรพละกำลังไม่เหมาะสมอย่างไรก็สู้คนที่สภาพในกายคงที่และยึดกุมพละกำลังอย่างเหมาะสมไม่ได้ เซี่ยวเหยียนตระหนักถึงในตรรกะข้อนี้ดีการยืนหยัดไม่ ละเยอในช่วงที่เป็นเศษสวะใน3ปีนั้นได้อย่างรากแห่งการฝึกที่มีการเสถียรภาพสูงสุดแก่เซี่ยวเหยียน เมื่อมีรากฐานที่แข็งแกร่งคงทนดังศิลายักษ์เช่นนี้เซี่ยวเหยียนถึงจะปลูกสร้างหอคอยสูงแห่งพลังฝีมือที่ทำให้ผู้คนสะท้านขวัญบนรากฐานนั้นได้ฉะนั้นเขาไม่มีทางยินยอมให้ผลประโยชน์ชั่วครู่ชั่วยามนี้ทำลายรากฐานอันแข็งแกร่งที่เป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของเขาเด็ดขาด ระหว่างเลื่อนขั้นขึ้นอีกหนึ่งดาวกับหยุดเพียงเท่านี้สิ่งใดหนักสิ่งใดเบาไม่จำเป็นต้องชั่งให้เสียเวลา ดังนั้นเมื่อถึงต้องตัดสินใจเซี่ยวเหยียนจึงรวบรัดตัดความยิ่ง นั่งขัดสมาธิบนฐานบัวเขียวใบหน้าเซี่ยวเหยียนผุดพองประดุจหยก เปล่งรัศมีลำไลได้คู่หนึ่งจึงค่อยๆจางลงแพขนตาสั่นไหวเขาลืมตาแสงสีเขียวอ่อนวาบขึ้นและหายวับ คล้อยหลังการหายวับของแสงสีเขียวพลังสภาวะอันล้ำลึก หนาแน่นที่วนเวียนรอบกายเซี่ยวเหยียนเริ่มเหือดหายช้าๆจนหมดเกลี้ยง ฮ่าฮ่าไม่เลว การเข้ายารักษาการบอบช้ำหนึ่งครั้งกับเลื่อนระดับฝีมือได้ถึง2 ดาว แต่เสียดายโอกาสทองเช่นนี้มิใช่จะเจอบ่อย แลเซี่ยวเหยียนออกจากสภาวะฝึกยานเจ้าเหลาจึงยิ้มกล่าวคายปราณพิษคำหนึ่งออกมาเซี่ยวเหยียนบิดขยับต้นคอฟังเสียงกระดูกลั่นอันก้องกังวานรับรู้ถึงปราณยุทธที่ไหลเวียนในกายอย่างเชี่ยวกราด บนหน้า อดผุดแววยินดีปรีดาไม่ได้ สองมือยันฐานบัวเบาๆผิวร่างลงพื้นอย่างปราดเปรียว สองมือต่อยลมเสียงดังวืดวืด ค่อนข้างดุเดือดรุนแรง พอแล้วความสามารถของข้าในเวลานี้ เพียงเหมาะที่จะควบคุมพลังฝีมือที่เพิ่มพรวด2 ดาวอย่างกระทันหัน ถ้ามากไปแม้สามารถเพิ่มขึ้นได้ก็จริงแต่ในระยะยาวกลับไม่เป็นผลดีต่อข้า ค่อยๆเก็บกำปั้นและยืนตรงเซี่ยวเหยียนยิ้มกล่าว เย่าเหลาพยักหน้ากวักมือไปทางฐานบัวเก็บมันลงแหวนบรรจุและแกว่งมือคราหนึ่ง หยกบินชิ้นนั้นปรากฏขึ้นอุ้งมืออีกครั้งก่อนลูบคำเบาๆหลังพลังฝีมือเพิ่มขึ้นอาการบอบช้ำภายในกายหายสนิทใบหน้าเซี่ยวเหยียนคืนสู่ความเปล่งปลั่งสดใสอีกครั้งเขาเงยหน้ามองเย่าเหลาแล้วชำเลืองหยกบินชำรุดนั้นแวบหนึ่งงงเล็กน้อยก่อนฉุกคิดอะไรได้ จึงขึ้นหน้าสองก้าวถามเชิงเรียบเคียง อาจารย์รู้จักหยกชิ้นนี้เหรอ ข้าเคยเห็นเครื่องจัดเก็บที่แปลกประหลาดชิ้นนี้ เย่าเหลาผงกศีรษะเครื่องจัดเก็บ ข้างในนี้สามารถเก็บของหรือเก็บพวกเคล็ดวิชาทักษะยุทธได้งั้นเหรอ เซี่ยวเหยียนตะลึงก่อน ค่อยเข้าใจ ถ้าเดาไม่ผิดเครื่องจัดเก็บที่ทำมาจากหยกชิ้นนี้น่าจะเป็นผลงานของหุบเขาเปลวอัคคี บนมหาพิภพโต้ฉี มีเพียงพวกเขาจึงสันทัดในงานฝีมือจำพวกเครื่องจัดเก็บที่ทำจากหยก ผิวสัมผัสให้ความรู้สึกอบอุ่น ร้อนนี่เป็นเอกลักษณ์ของสิ่งประดิษฐ์หุบเขาเปลวอัคคีเย่าเหลาเก่า หุบเขาเปลวอัคคีคืออะไร ได้ยินชื่อที่แปลกหูเซี่ยวเหยียนอดที่จะสงสัยไม่ได้ มือใหม่ที่ไม่เคยออกนอกจักรวรรดิเจียนมาอย่างเขาย่อมไม่เคยได้ยินชื่อเหล่านี้เป็นธรรมดา นั่นเป็นกลุ่มอิทธิพลหนึ่งบนมหาพิภพโต้ฉี หาก วิจารณ์ในด้านพลังฝีมือแล้วว่า เกรงว่าไม่ด้อยไปกว่าสำนักม่านเมควา พวกเขาสร้างชื่อบนมหาพิภพด้วยการฝึกเคล็ดวิชาธาตุไฟก้าวเดินบนเส้นทางสายป่าเถื่อนโดยเฉพาะ โดยเหตุนี้จึงนับเป็นกลุ่มมีอิทธิพลโดดเด่นไม่เหมือนใครบนมหาพิภพเย่าเหลาอธิบายแบบเรียบๆไม่ด้อยกว่าสำนักม่านเมคา มุมปากกระตุกเซี่ยวเหยียนอดหัวเราะคืนคำหนึ่งไม่ได้นึกไม่ถึงสำนักม่านเมคาที่ถูกยกให้เป็นพี่ใหญ่แห่งจักรวรรดิเจียนหมา เมื่อวางไว้บนมหาพิภพโต้ฉีกลับไม่ใช่เป็นหนึ่งเดียว เฮ้อ อย่าประเมินสำนักม่านเมคาสูงเกินไปคนที่ชื่อหลิงอิงนั่นพูดไม่ผิด สำนักม่านเมคา เป็นได้แค่กลุ่มอิทธิพลชั้นสองบนมหาพิภพโต้ฉีเท่านั้น ถึงแม้ตอนนี้จะมีผู้เก่งกล้าระดับปรมาจารย์ยุทธคนหนึ่งแต่นั่น เพียงขยับเข้ามาเป็นฐานรองของกลุ่มอิทธิพลชั้นหนึ่งเท่านั้น เย่าเหลาแบะปากกล่าวอย่างเหยียด แน่นอนถึงจะเป็นเช่นนั้นแต่เบื้องหน้ามหาระดับมหาคุรุยุทธตัวเล็กๆอย่างเจ้าพวกเขาย่อมนับเป็นยักษ์ใหญ่และเห็นเซี่ยวเหยียนปั้นหน้ายิ้มขืนเย่าเหลาหัวเราะร่า เจ้าหนุ่ม มหาพิภพโต้ฉีนั้นกว้างใหญ่ไพศาลผู้เก่งกล้าคับคั่งดุจก้อนเมฆโลกที่เจ้าเคยเห็นน่ะเป็นแค่มุมเล็กๆของมหาพิภพเท่านั้นแหละ รอเมื่อเจ้าย่างเข้ามหาพิภพข้าเชื่อว่าเจ้าต้องชอบโลกที่เต็มไปด้วยสีสันบรรเจิดแน่เลย แต่เจ้าต้องตระหนักว่าไม่ว่าจะอยู่แห่งหนใด ใครได้รับความเคารพยำเกรงพลังฝีมือเฉพาะตัวต่างหากคือสิ่งสำคัญที่สุด ผู้เข้มแข็งกลืนผู้อ่อนแอ กฎที่แพร่หลายทั่วล่า เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะ รับยิ้มรับและก็ยิ้มกล่าว เจ้าสามารถเข้าใจนั่นย่อมประเสริฐสุดเย่าเหลาหัวเราะเดาะหยกบิดชิ้นหนึ่งในบนมือกลับเข้าเรื่องอยากรู้หรือไม่ในนี้มีอะไร แน่นอนเซี่ยวเหยียนรีบพยักหน้าในเมื่อสิ่งของเหล่านั้นจัดทำโดยหุบเขาเปลวอัคคีที่ยิ่งใหญ่ไม่น้อยหน้าสำนักม่านเมคาแสดงว่าสิ่งที่อยู่ในนั้นต้องไม่ใช่สิ่งที่ทำเป็นธรรมดาทั่วไป ใช้ไฟเผามัน เย่าเหลาโยนแผ่นหยกและแหวนบรรจุคืนให้เซี่ยวเหยียนและยิ้มกล่าว สมบัติของหุบเขาเปลวอัคคีมักแปลกพิสดารจำเป็นต้องใช้เปลวเพลิงเผาไหม้จึงสามารถรับสิ่งที่ของที่อยู่ด้านในได้ ตามหลักแล้วสมบัติของหุบเขาเปลวอัคคียิ่งทนไฟยิ่งแสดงถึงความล้ำค่าของสิ่งที่อยู่ในนั้น รับแผ่นหยกไว้อย่างระมัดระวังเซี่ยวเหยียนพินิจดูทั่วๆเหมือนไม่อยากเชื่อว่าแผ่นหยกเนี่ย ที่ดูไม่สะดุดตาแผ่นนี้จะสามารถต้านทานการเผาไหม้ของเปลวเพลิงแต่สำหรับคำพูดของเย่าเหลา เขากลับไม่เคลือบแคลงใจ ยามนั้น เร่งนำยาเม็ดสีม่วงในแหวนบรรจุออกมาเม็ดหนึ่งโยนเข้าปากเคี้ยวเล็กน้อยพออ้าปากพ่นพรวดเปลวเพลิงสีม่วงก็ลอยคว้างอยู่ตรงหน้า เซี่ยวเหยียนงอนิ้วดีดแผ่นหยกเบาๆแผ่นหยกพันแปรสภาพเป็นเงาสายหนึ่งเจาะเข้าสู่ไฟสีม่วง และเห็นแผ่นหยกเข้าสู่ไปเปลวไฟนั้นเซี่ยวเหยียนรีบสะกดสายตาแน่วแน่บนลูกไฟนั้นสำรวจความเปลี่ยนแปลงของหยก แผ่นหยกชำรุดที่แลดูเปราะบางทันทีที่เข้าสู่เปลวเพลิงก็ทำให้เปลวเพลิงสีม่วงลุกโชนร้อนแรง แต่ที่สร้างความแปลกใจให้เซี่ยวเหยียนและเย่าเหลาก็คือแผ่นหยกถึงกับปราศจากความเคลื่อนไหวแม้แต่น้อย ภายใต้การเผาไหม้ของเพลิงม่วง นี่ เซี่ยวเหยียนกระพริบตาปิบๆหันมองเย่าเหลาอย่างงุนงงไม่ว่าอย่างไร เพลิงม่วงนั้นนับเป็นเปลวเพลิงที่ให้ความร้อนสูงเทียบกับเปลวเพลิงปานยุทธทั่วไปไม่ทราบว่าร้อนระอุกว่ากี่เท่า แต่หยกแผ่นนั้น กลับถึงกับไร้ซึ่งปฏิกิริยาตอบสนองหากเป็นเช่นนี้เย่าเหลาบอกเมื่อครู่คือยิ่งทนไฟสิ่งของที่อยู่ในนั้นยิ่งล้ำค่า งั้นก็แสดงว่า ฮ่าฮ่า ตอนแรกนึกว่าจะเป็นแค่หยกธรรมดาทั่วไป มิคาดว่ากลับตกได้ปลาตัวใหญ่ซะแล้วสิ แลเห็นแผ่นหยก ยังคงอยู่รอดปลอดภัยในเปลวเพลิงบนหน้าเย่าเหลากลับปรากฏแววอัศจรรย์ใจยามนั้นอดหัวเราะมิได้ พยายามเพเยอกับเซี่ยวเหยียน เจ้านี่เป็นคนมีโชคจริงๆลองเปลี่ยนมาเผาด้วยเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพดู รับฟังวาจาเซี่ยวเหยียนงุนงงวูบเขาเงยหน้ามองเย่าเหลาแวบหนึ่งและเห็นแววปิติในดวงตาอีกฝ่ายยามนั้นจึงกระจ่างแจ้งสามารถทำให้เย่าเหลารู้สึกอัศจรรย์ใจ เกรงว่าคราวนี้คงเก็บได้ของดีเข้าแล้วจริงๆหัวใจเต้นแรงเซี่ยวเหยียนกลืนน้ำลายอึกหนึ่งถูมือทั้งสองแรงๆพันเปลวเพลิงสีเขียวพวยพุ่งออกจากนิ้วมือออกมา ฝ่ามือกวัดแกว่งลูกไฟสีม่วงตรงหน้าหายวับกวักมืออีกครั้งแผ่นหยกร่วงหล่นก่อนถูกเปลวเพลิงสีเขียวที่พวยพุ่งจากปลายนิ้วเสี่ยวเยี่ยนตรงเข้าห่อหุ้มทันที แผ่นหยกชำรุดสีดำตกสู่ใจกลางเปลวเพลิงสีเขียวยังคงปราศจากความเคลื่อนไหวดังเดิมแต่เสี่ยวเยี่ยนกลับไม่ได้ร้อนใจเขาค่อยๆเพิ่มอุณหภูมิของเปลวเพลิง ภายในถ้ำ เปลี่ยนเป็นความร้อนระอุตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบแผ่นหยกที่สงบนิ่งมาตลอดมีปฏิกิริยาในที่สุด เพียงเห็นเนื้อผิวที่เคยนวลเนียนจู่ๆเริ่มสั่นผิวเบาๆราวคลื่นน้ำลักษณะเหมือนกำลังจะละลาย ไม่เป็นไรเพิ่มอุณหภูมิต่อไป และเห็นแผ่นหยกใกล้ละลายเย่าเหลาไม่ได้แตกตื่นเพียงยิ้มและบอกเรียบๆและเห็นสีหน้านิ่งเฉยของเย่าเหลาเซี่ยวเหยียนค่อยคลายใจพงกศีรษะนิดหนึ่งสูดหายใจลึกเร่งโคจรปานยุทธในกายฉับพลันอุณหภูมิในเพิงบัวเขียวแก่นพิภพพุ่งสูงพรวดพราด คอยหลังอุณหภูมิเปลวเพลิงที่สูงขึ้นเรื่อยๆแผ่นหยกชำรุดสีดำหลอมละลายหมดสิ้นในที่สุด แผ่นหยก หลังจากการหลอมละลายไม่มีสีดำให้เห็นอีกกลับกลายเป็นของเหลวสีเขียวมรกตหย่อมหนึ่งของเหลวขยุกขยิกในเปลวเพลิงสีเขียวราวกับสิ่งมีชีวิตน่ามหัศจรรย์ยิ่ง ของเหลวที่กำลังขยุกขยิกจู่ๆหยุดนิ่ง ผิวด้านนอกโป่งพองขึ้นคล้ายมีสิ่งใดกำลังทะลุออกมา ของดีไก่จะออกมาแล้ว และเห็นความเปลี่ยนแปลงของของเหลวเย่าเหลาได้ยิ้มกล่าว ได้ยินเช่นนั้นหัวใจเซี่ยวเหยียนเกร็งแน่นดวงตาที่จดจ้องเปลวเพลิงกระพริบยังไม่กล้ากระพริบ การโป่งพองขึ้นของของเหลวสีเขียวสดดำเนินอยู่10 กว่านาที 10 กว่าวินาทีถัดมาแสงสีเขียวแสบตาพลันพุ่งยิงจากในนั้นเจิดจ้าจนแทบจะกลบเสียงสว่างทั้งหมดภายในถ้ำแสงสีเขียวแม้จัดจ้านกลับไม่ทำให้พวกเซี่ยวเหยียนหลับตาเพราะไม่ถึงอึดใจแสงสีเขียววาบขึ้นกระแสข้อมูลมากมายสุดคณานับพรั่นพรูออกมาจากกลางของเหลวก่อนจะจัดเรียงตัวเองกลางอากาศประกอบขึ้นเป็นภาพอักษรพิสดารภาพหนึ่ง สายตาเซี่ยวเหยียนกวาดมองภาพกลางอากาศสุดท้าย หยุดนิ่งอยู่บนอักขระใหญ่ คล้ายคำด้านบนปากขมุบขมิบเสียงแผ่วเบาดังตลอดจากแนวฟัง อัคคีฟ้าสามจำแลง เย่าเหลาทางด้านได้ยินชื่อนี้ร่างสะท้านเฮือกสองตาแผ่วประกาย จากนั้น ในถ้ำม่านแสงพื้นกว้างลอยค้างกลางอากาศบนนั้นมีอักขระเรียงรายลายเป็นแถวๆด้านข้างของอักขระยังมีภาพร่างกายมนุษย์ที่สลับซับซ้อนภาพหนึ่ง ในภาพเต็มไปด้วยเส้นแสงยุ่งเหยิงเชื่อมต่อกันประกอบเป็น มรรควิถีอันวิจิตรพิสดารสายหนึ่ง เซี่ยวเหยียนกวาดตาชมดูม่านแสงอย่างงุนงง หันมาเห็นเย่าเหลาสองตาเป็นประกายอดใจเต้นระส่ำมิได้กระซิบถามว่า อาจารย์ท่านรู้จักสิ่งนี้เหรอ ประกายแสงในดวงตาค่อยๆเลือนหายเย่าเหลาผงกศีรษะจุปากอุทาน คราวนี้เจ้าเก็บได้ของพิเศษแท้จริงเข้าแล้ว อัคคีฟ้าสางจำแลงเป็นศาสตร์ลับขั้นสูงที่ค่อนข้างพิสดาร พันลึกชนิดหนึ่ง ศาสตร์ลับนั่นเหรอรับฟังคำถึงนี้เซี่ยวเหยียนเลิกคิ้วสูง นอกจากเคล็ดวิชาและทักษะยุทธบนมหาพิภพยังมีศาสตร์ลับที่อัศจรรย์ด้วย อานุภาพของพวกมันทำให้ผู้คนตาโต บางแขนงถึงขั้นสามารถยกระดับพลังฝีมือแบบทวีคูณ ในคืนนั้นตอนที่ยังอยู่ในเมืองอูฐาน สาวน้อยของเจ้าคนนั้นเคยใช้ศาสตร์ลับแขนงหนึ่ง สู้เพื่อเพิ่มพลังของตัวเองถึงระดับมหาคุลยุทธภายในเวลาสั้นๆเย่าเหลายิ้มอธิบายเซี่ยวเหยียนผงกศีรษะหนึ่ง ภาพเหตุการณ์ขณะที่สุวินเอ๋อย่องเข้าไปลอบสังหารหลิวสีในคฤหาสน์ตระกูลเจียงหลี่ พัดพุบในหัวก็คือมันนึกถึงตอนช่วงเหตุการณ์นั้นขึ้นมานะครับ นางเดิมทีนั้นพลังของนางเนี่ยอยู่ในระดับนักยุทธครับจู่ๆพุ่งพรวดถึงขั้นที่เทียบได้กับมหาคุลยุทธศาสตร์ลับชนิดนั้นช่างองค์อานุภาพจนน่ากลัวจริงๆท่าน เท่าที่ข้ารู้ อัคคีฟ้าสามจำแลง คือหนึ่งในสมบัติล้ำค่าของหุบเขาเปลวอัคคีแม้ว่าสำหรับใครบางคนมันไม่ต่างจากเศษขยะแต่สำหรับคนที่มีเปลวเพลิงมหัศจรรย์ชนิดใดก็ตามได้มันครอบครองนั้นกลับเป็นของวิเศษที่ประเมินค่าไม่ได้เลยทีเดียว โอ้เซี่ยวเหยียนใจกระตุกเปลวเพลิงมหัศจรรย์งั้นเหรอบนโลกนี้ยังมีเปลวเพลิงใดที่มหัศจรรย์กว่าไฟวิเศษอีกเหรอ ใครจะฝึกศาสตร์ลับพวกนี้เงื่อนไขข้อแรกคือผู้ฝึกต้องสังกัดธาตุไฟข้อ2คือต้องมีเปลวเพลิงมหัศจรรย์อย่างน้อยหนึ่งชนิด เปลวเพลิงมหัศจรรย์ในที่นี้รวมถึงเปลวเพลิงม่วงของเจ้าด้วยแน่นอนไฟวิเศษ ย่อมเป็นตัวเลือกที่ประเสริฐที่สุดแต่บนโลกนี้ไหนเลยจะเสาะหาไฟวิเศษได้โดยง่าย ดังนั้นต่อให้เป็นภูเขาเปลวอัคคีข้าก็ยังได้ยินว่าพวกเขามีไฟวิเศษเพียงชนิดเดียวเท่านั้นเย่าเหลายิ้มอธิบาย หากมีผู้มีคุณสมบัติพิเศษสอดคล้องกับเงื่อนไขเหล่านี้ฝึกปรือ อัคคีฟ้าสามจำแลงใช่จะสามารถ ยกระดับตัวเองได้เวลาอันสั้นหรือไม่เซี่ยวเหยียนกอกตาครุ่นคิดก่อนโพกถาม หากผู้มีคุณสมบัติสอดคล้องกับเงื่อนไขเหล่านี้ฝึกปรือ อัคคีฟ้าสามจำแลง ก็สามารถ ยกระดับฝีมือตนเองได้ในเวลาอันสั้น เย่าเหลาลูบเขาขณะตอบ ครั้นแลเห็นสีหน้าตื่นเต้นของเซี่ยวเหยียนจึงกล่าวว่า เจ้าอัคคีฟ้าสามจำแลงนี้อันที่จริงก็คือ อาศัยวิธีที่แปลกประหลาดชนิดหนึ่งกระตุ้นเปลวเพลิงพิเศษที่อยู่ในกายให้ระเบิดพลังงานสุดแกร่งออกมาเพื่อบรรลุเป้าหมายในการสยบคู่ต่อสู้ ศาสตร์ลับที่สวินเอ๋อใช้ในคืนนั้นได้หรือไม่ เซี่ยวเหยียนโพ้งถาม รับฟังวาจาเย่าเหลาขมวดคิดเล็กน้อยนิ่งคิดครู่หนึ่งจึงส่ายหน้า ในตอนนั้นข้าเห็นแม่สาวน้อยนั้นใช้ศาสตร์ลับวันรุ่งขึ้นสีหน้ากับแดงปลั่งสดใสดุจเดิม คิดว่าศาสตร์ลับที่นางใช้ในคืนนั้นกับอัคคีฟ้าสามจำแลงน่าจะต่างกันอยู่บ้างเพราะศาสตร์ลับโดยส่วนใหญ่มักใช้วิธีตัดทอนหรือไม่ก็เบิกเกินเพื่อให้ได้มาพึ่งพละกำลังแม้มันจะให้พละกำลังของคนผู้นั้นพุ่งพรวดในเวลาอันสั้นแต่หลังจากนั้น ร่างกายกลับจะปรากฏความเสียหายไม่น้อยอย่างเช่นเจ้าอัคคีฟ้าสางจำแลงนี้ ฟังว่าทุกครั้งที่ใช้พลังดุเดือดของเปลวเพลิงขุบนั้นจะสร้างความบาดเจ็บบอบช้ำแก่เจ้าของและแม่สาวน้อยของเจ้าคนนั้นพินิจจากสีหน้าในวันถัดมากลับไม่ปรากฏความสูญเสียเท่าใด จากจุดนี้ก็พอจะแยกแยะความสูงต่ำของศาสตร์ลับสองแขนงนี้ได้แล้ว หัวเราะคืนหนึ่ง เซี่ยวเหยียนส่ายหน้าถอดถอนใจนี่ทำให้อยากรู้ภูมิหลังอันลึกลับของสวินเอ๋อขึ้นไปอีก ด้วยวัยอายุของนางถึงกับครอบครองศาสตร์ลับที่กระทั่งย่าเหลายังชม แท้จริงแล้วอิทธิพลเบื้องหลังของนางจะแข็งแกร่งเพียงใดสวินเอ๋อก็เป็น เพื่อนในวัยเด็กของ เซี่ยวเหยียนเรานะครับ ฮ่าฮ่า เจ้าอย่าเศร้าเสียใจไปอัคคีฟ้าสางจำแลงนี้อันที่จริงก็ไม่แย่เท่าที่ข้ารู้ถ้ามีเปลวเพลิง3ชนิดในครอบครองศาสตร์ลับแขนงนี้จะสามารถทำให้ผู้ใช้เพิ่มพลังทวีคูณฝีมือติดต่อกันได้3ครั้งและระดับเพิ่มทวีของพลังฝีมือก็จะเกี่ยวพันกับระดับความแข็งแกร่งของเปลวเพลิงที่เจ้าควบคุมอยู่ ปีนั้น ประมุขหุบเขาเปลวอัคคีมีไฟวิเศษชนิดหนึ่งและเพลิงสัตว์ที่นำมาจากร่างสัตว์อสูรอีก2ชนิด พลังฝีมือของเขาอยู่ระดับปรมาจารย์ยุทธ5ดาวโดยประมาณแต่ถ้าใช้ออกด้วยการเปลี่ยนแปลง3ชั้นซ้อนของอัคคีฟ้าสางจำแลงพลังฝีมือจะเพียงพอเทียบเท่าระดับเซียนยุทธคนหนึ่ง และเห็นสีหน้าห่อเหี่ยวของเซี่ยวเหยียนเย่าเหลากล่าวแบบปลอบใจ โอ้ ถึงกับเทียบข้ามระดับได้เลยเหรอได้ยินวาจาเซี่ยวเหยียนเริ่มหวั่นไหวจากที่ไหโปตงถูกแยกร่างของ ยุนสางจู่โจมจนล่าถอยในกระบวนท่าเดียวยิ่งทำให้ประจักษ์ชัด หลังขึ้นสู่ระดับมหาราชันยุทธระยะความแตกต่างของระดับนั้นยากจะก้าวข้ามปานใด และเจ้าอัคคีฟ้าสามจำแลงนี้กลับสามารถทำให้ผู้เทียบเท่าข้ามระดับได้ดังนั้นจึงนับว่าเป็นของดี อย่างแท้จริง ฮ่าฮ่านั่นสำหรับคนที่มีไฟวิเศษหนึ่งชนิดเท่านั้นส่วนเจ้าไม่เหมือนกันเจ้าซึ่งมีเคล็ดวิชาเผาไหม้ไม่จำเป็นจะต้องภาวะพะวงว่าเปลวเพลิงในกายจะเกิดการปะทะกัน ฉะนั้นเพียงมอบเวลาแก่เจ้ามากพอเพื่อเก็บรวบรวมไฟวิเศษให้ได้3ชนิดจากนั้นค่อยนำอัคคีฟ้าสามจำแลงมาสร้างการเปลี่ยนแปลงให้ถึงขั้น3ชั้นซ้อนเมื่อนั้นระดับการเพิ่มทวีของพลังเกรงว่าแม้แต่ผู้อาวุโสที่คิดค้นศาสตร์ลับแขนงนี้ก็ยังคาดไม่ถึงเพราะอย่างไรเขาก็ไม่มีทางเคยฝึกเคล็ดวิชาเผาไหม้เหมือนเจ้าเย่าเหลายิ้มกล่าว ได้ฟังถ้อยคำเหล่านี้ของเย่าเหลาเซี่ยวเหยียนอดจะเลือดลมพุ่งพล่านไม่ได้ผิวหน้าเขาเป็นสีแดงฝาดสายตาที่มองดูม่านแสงผืนนั้นใหม่จึงเล่าร้อนขึ้น ยื่นนิ้วของเจ้าในของเหลวสีเขียวนั่นเถอะ เช่นนั้นสามารถจะรับวิธีฝึกอัคคีฟ้าสามจำแลงได้โดยสมบูรณ์ลำพังแค่อ่านบนม่านแสงจะไปเข้าใจลึกซึ้งอันใด เย่าเหลาเอ่ยเตือน เซี่ยวเหยียนผงกศีรษะยื่นนิ้วเข้าใจกลางของเหลวอันอุ่นร้อนที่ล้อมลอยอยู่บนหน้าฉับพลันม่านแสงที่ลอยค้างกลางอากาศก็ราวกับฟื้นคืนชีพบิดตัวไปมาอย่างรวดเร็วไม่ถึงอึดใจข้อมูลนับไม่ถ้วนแปรสภาพเป็นธาตุแสงสายหนึ่งหลั่งไหลเข้าสมองของเซี่ยวเหยียนโดยตรง ข้อมูลมหาศาลไหลบ่าเข้าสู่ห้วงสมองใบหน้าเซี่ยวเหยียนชักกระตุก 2-3 ทีเขาขั้นข่มความรู้สึกปวดบวมไว้เร่งสุดนั่งขัดสมาธิหลับตารับรู้ข้อมูลที่ประกอบไปด้วยวิธีการฝึกลับแขนงนี้ กลางถ้ำเข้าสู่ความสงบอีกครั้งเย่าเหลามองดูเซี่ยวเหยียนนั่งขัดสมาธิหลับตาพลันหัวเราะเบาๆอย่างสาสมใจ คิดไม่ถึงว่าศาสตร์ลับของหุบเขาเปลวอัคคีจะเล็ดลอดออกมาถึงจักรวรรดิเจียนมา หนำซ้ำยังถูกเจ้าหนุ่มนี่เก็บได้ <laughs> เจ้าเหยียนหัวตาแก่ค่ำคึกนั่นตอนนั้นข้าขอยืมอ่านหน่อยกลับไม่ยอมตอนนี้ยายไม่ใช่ตกอยู่ในมือลูกศิษย์ข้าแล้วซ้ำยังได้มาโดยไม่ต้องลงแรง ถ้าตาแก่ นั่นรู้เข้าคงโมโหจนเต้นแน่ๆฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะสะท้อนก้องถ้ำ ครู่หนึ่งจึงจางหายเซี่ยวเหยียนที่หลับตาแน่นเริ่มปรือตาเขิดขึ้นช้าๆพ่นลมหายใจแผ่วเบาแววตาเป็นประกายระยับ วิธีฝึกอัคคีสามจำแลงนับว่าเป็นวิธีที่แปลกพิสดารจริงไม่ทราบต้องเป็นอัจฉริยะระดับใดจึงคิดค้นได้ เซี่ยวเหยียนพึมพำเมื่อคู่ขณะรับรู้ข้อมูลเหล่านั้นเขาสำรวจดูคร่าวๆถึงวิธีฝึกอัคคีฟ้าสามจำแลงจัดว่าพิสดารสุดบรรยายแท้จริง ศาสตร์ลับบนโลกนี้เดิมทีก็น้อยนิดระดับความยากของมันจึงชั้นเทียบกับเคล็ดวิชาชั้นดินขั้นสูงเลยทีเดียวเย่าเหลายิ้มผงกศีรษะแล้วถามไปเป็นอย่างไรพอใจหรือไม่ พอใจอย่างยิ่งเซี่ยวเหยียนฉีกยิ้มกว้างพลันมุ้นคิ้ว แต่เมื่อครู่ข้าลองอ่านผ่านๆรอบหนึ่งเจ้าอัคคีฟ้าสามจำแลงนี้สามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้3ชั้นซ้อนจริงด้วยแต่เสียดายข้อมูลที่ซ่อนอยู่ในแผ่นหยก เพียงบันทึกแค่ความเปลี่ยนแปลงชั้นที่1ส่วนอีก2ชั้นที่เหลือกลับไม่เห็นแม้เงา โอ้ มีชั้นเดียวงั้นเหรอ เย่าเหลาพลอยมุ่นคิ้วไปด้วยนานคู่ใหญ่สายหน้าอย่างอับจนปัญญา นี่คงเป็นกุศโลบายเล็กๆของหุบเขาเปลวอัคคีแล้วมั้ง เช่นนี้แล้วต่อให้ศาสตร์ลับถูกใครเผอิญเก็บได้ก็ยากจะฝึกสำเร็จถึงขั้นสูงสุด ไม่มีก็ไม่มีในกายข้าตอนนี้พอมีไฟวิเศษชนิดเดียว ฝึกถึงการเปลี่ยนแปลงชั้นหนึ่งกำลังเหมาะเซี่ยวเหยียแบสองมือกล่าวอย่างผ่าเผย เช่นนั้นก็ฝึกเท่านี้ไปก่อนรอเมื่อเสาะพบไฟวิญญาณชนิดอื่นค่อยหาวิธีเอาส่วนที่เหลือจากหุบเขาปักคี เย่าเหลาพนักหน้ายิ้มกล่าวเซี่ยวเหยียนพงกศีรษะอย่างเงียบงัน อาการบาดเจ็บของเจ้าหายดีแล้วถัดไปจากนี้เจ้ามีแผนการอย่างไรเจ้าเหลาพันเอ่ยถาม ได้ยินวาจาเซี่ยวเหยียนชะงันงักใช้ความคิดคู่หนึ่งก่อนกำหมัดแน่นกล่าวว่าข้าจะตามหาท่านพ่อ วันนั้นยุ่นเหลิงยืนการหนักแน่นก่อนตายว่าเขาไม่ได้ฆ่าท่านพ่อข้าคิดว่าสิ่งที่เขาพูดน่าจะไม่ น่าจะโกหก กล่าวถึงตรงนี้เซี่ยวเหยียนมุ่นคิ้วอีกครั้ง ยิ้มขืนพางกล่าวแต่ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงอาศัยพลังฝีมือระดับมหาคุรยุทธ์ของท่านพ่อ ไหนเลยจะสามารถหายตัวไปเฉยๆต่อหน้าระดับมหาราชันยุทธคนหนึ่งได้ เย่าเหลาดีดนิ้วเบาๆพลางครุ่นคิด สักพักดวงตาหลีลงพลังฝีมือของบิดาเจ้าอยู่ระดับมหาคุรยุทธ์นี่ก็เป็นเรื่องจริง ดังนั้น เขาน่าจะไม่ได้หายตัวไปโดยพลังฝีมือของตนเองไม่แน่อาจจะมีคนนอกโผล่มาพาตัวเข้าไป คนนอกงั้นเหรอเซี่ยวเหยียนงุนงงวูบสีหน้าแปรเปลี่ยน ถ้าเป็นฝีมือคนนอกจริงเช่นนั้น คนที่สามารถพาท่านพ่อข้าไปได้ต่อหน้าต่อตายุ่นเหลิงอย่างน้อยพลังฝีมือก็ต้องอยู่ระดับมหาราชันยุทธแต่ในตระกูลเซี่ยว นอกจากข้าแล้วคล้ายไม่มีใครเคยพบหาผู้แก่งกล้าระดับนี้มาก่อนเลย ด้วยภูมิหลังของตระกูลเซี่ยว อยากจะคบหาผู้แก่งกล้าระดับนี้จริงแต่กลุ่มอิทธิพลเบื้องหลังแม่สาวน้อยของเจ้าคนนั้นกลับมีความสามารถระดับนี้เย่าเหลากล่าวเงียบๆอาจารย์จะหมายความว่าเป็นสวินเอ๋อส่งมางั้นเหรอเซี่ยวเหยียนย้อยถามด้วยสีหน้าตะลึงงัน แม่สาวน้อยนั่นแม้ปฏิญาณเป็นเลิศแต่อย่างไรก็ยังเป็นเด็ก คงยังไม่มีสายตายาวไกลปานนั้นข้าหมายความว่าอาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มอิทธิพลเบื้องหลังนางไม่มากก็น้อยเจ้าเหลาสายหน้าพางกล่าวต่อตระกูลเซี่ยวมีความสัมพันธ์กับพวกเขาอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ดีเท่าไหร่เฮ้อเรื่องนี้ค่อนข้างสลับซับซ้อนโยงใยยุ่งเหยิงเกินไปข้าเป็นคนนอกจึงไม่ชัดแจ้งนักไว้คราวหน้าเจ้าเจอนางลองเลียบเคียงดูก็จะรู้ความลับบางอย่างเอง และเห็นสีหน้าเย่าเหลาเซี่ยวเหยียนไม่กล้าซักไซอีกผงกศีรษะเบาๆกล่าวว่าก็ดีอย่างไรคนในตระกูลก็อพยพไปแล้วข้าสามารถจากไปได้อย่างสบายใจคราวนี้จะมุ่งหน้าไปยังสถานศึกษาเจียนหนานเลยก็แล้วกัน เซี่ยวเหยียนหมุนตัวก้าวเดินถึงถ้ำแหงนมองขึ้นฟ้าสีดำมืดสนิทในดวงตาหลีลงเล็กน้อยสาดแสงเยียบเย็นเมื่อเอ่ยว่าแต่คิดจะออกเดินจากจักรวรรดิเจียนมาอย่างราบรื่น คงต้องผจญกับการไล่ล่าอย่างดุเดือดยศหนึ่ง ด้วยนิสัยของยุนซาง ไม่มีทางยินยอมให้ข้าจากไปโดยง่ายแน่เย่าเหลาเพิ่งศีรษะ ในเมื่อคิดจะเหนี่ยวรั้งข้าเช่นนั้นก็เตรียมตัวเจ็บลึกถึงกระดูกได้เลย ข้าเซียวเหยียนหาใช่ผู้มีการุณไม่ นิ้วมือเรียวยาวๆจู่ๆปรากฏเปลวเพลิงสีเขียวเต้นระลิก เซียวเหยียนผ่อนลมหายใจช้าๆซุ่มเสียงทุ้มต่ำอำมหิตสะท้อนก้องภายในถ้ำ ก็ โอเคครับก็จบสำหรับบทที่2นะครับ ก็ได้อัคคีฟ้าจำแลงมานะครับ ก็ ตอนนี้ก็ เท่ากับว่า เราก็ดูต่อไปนะครับว่าบทหน้าจะเป็นยังไงครับก็คือเราจะเริ่มออกเดินทางไป เขาเรียกอะไรอะไปโรงเรียนนะที่เราหยุดมา ขอหยุด2 ปีหรือ3 ปีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ รอติดตามกันต่อไปนะครับยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่พลาดในคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ